สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กมา ตลาดต้นไม้ไพโรจน์นะ อยู่ตรงเนี่ย ด้านหน้าก็คือ สอรฟ นะแล้วก็ แยกไฟแดงหน้าวัดกิโลห้า นะ นี่ฮะร้านต้นไม้อยู่ตรงนี้ขายต้นไม้เป็นตลาดต้นไม้ไพโรจน์ เดี๋ยวพาไปดูว่า มีร้านต้นไม้เยอะไหมนะเพราะน้าเล็กก็เพิ่งมาครั้งแรก ไม่เคยเข้าไปดูเลย เดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกันเลย เนี่ยฮะพอเข้ามาก็จะมีร้านขายต้นไม้ เนี่ยอยู่สองข้างทางเลยนะเยอะแยะเลยนะ นี่ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะขายพวกกระถางและอุปกรณ์ต่างๆในการ ปลูกเลี้ยงต้นไม้นะ เนี่ยฮะหลากหลายเลยกระถางใครชอบแบบไหนก็มาดูได้ฮะ เป็นทั้งกระถางพลาสติก กระถางดินนะถางดินเผาเยอะแยะเลยนะ เนี่ยถือว่า นะเราไม่ต้องไปไกลเลยนะอยู่มาใกล้ๆตรงเนี้ย นะ มีหลากหลายเลย แล้วก็นอกนั้นก็จะมี ร้านขายต้นไม้โอ้โห สวยๆทั้งนั้นนะหลากหลายเลย เนี่ยแล้วก็จะมีเห็นไหม กระถางสวยๆอยู่ตรงนี้ เนี่ย ใครชอบกระถางเอาไปจัดสวนจัดอะไรได้เลยนะแบบเยอะมากนี่แล้วก็จะ เป็นร้านขายต้นไม้ยาวไปเลยนะ เนี่ยร้านที่ขายประจำ ตลาดนัดกรมโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะสามกอร้านนี้ เจอกันประจำ นะนี่ฮะ โอ้โห ตลาดใหญ่มาก <laughs> เราไม่เคยเข้ามาดูเลยนะเห็นไหม เดี๋ยวพาเดินอ้อมไปดูตรงนี้นะว่ามัน โอ้ ต้นไม้สวยๆเยอะนะ งั้นใครมองหาต้นไม้ไม้ประดับต่างๆอยากได้ไปปลูกไปเลี้ยงเนี่ย ก็มาตลาดไพโรจน์ได้เลยนะ เนี่ยอยู่ตรง ก่อนถึง วัด กิโลห้านะ เส้นทางจากสัตหีบนะจากสัตหีบนะ ชิดซ้ายมาเลยนะกิโลห้าเนี่ย ก่อนถึงวัดนี่ก็แวะมาได้เลยนะ นี่ โอ้โห สวยๆทั้งนั้น หลากหลายสายพันธุ์ใครชอบอะไรมาหาที่นี่เลยฮะ ครบ จบปิดได้เลยนะนี่ฮะนี่ หลากหลายมาก ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคล ไม้ผลมีหมดนะ เดี๋ยวเดินออกถนนตรงนี้ นะ นอกนั้นก็ยังมีตระกูลแคคตัสนะใครเล่นแคคตัส หาแคคตัสอยู่เนี่ย จัดได้เลยฮะเนี่ย เพียบเลยนะ สวยๆทั้งนั้น ชอบแบบไหนมาดูเอาได้เลยฮะเนี่ยนี่เห็นไหมยังเห็น หลังคาวัดเลย นู่นฮะยาวไปข้างหลังฮะ ไม้สวยๆทั้งนั้นเลย นะ มีขายทุกวันนะมีขายทุกวัน นี่ฮะ เจ้าของร้านนั่งขายอยู่ทุกวัน เป็นไงฮะยุงเยอะไหม
ได้การอยู่ค่ะ
รายการนะ โอ้เนี่ย นี่เปิดขายทุกวันใช่ไหมครับเนี่ย
ขายทุกวันเลยค่ะ
ขายทุกวัน มีไม้ นี่ขายอะไรบ้างเนี่ย
มีสวนครัวไม้ผล
อืม
แล้วก็มีไม้ประดับค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเนี่ย มีทั้งหมดกี่ร้านแถวเนี้ยประมาณ
เอ่อประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าค่ะ
เก้าร้าน
ใช่ค่ะ
อืม
เก้าร้านใหญ่ๆ
เก้าร้านใหญ่ๆอืมนั่นแหละ นะใครสนใจก็แวะมาได้เลยนะไม้หลากหลายจริงๆนะ นี่ฮะ เห็นไหม เนี่ยไม้ประดับหน้าร้านต้นไม้ใหญ่ไม้ขุดล้อมก็มี นะ เนี่ยไม้มงคลตระกูลจิกนะ เนี่ย โอ้โห เยอะมากนะ เนี่ยไม้ผลก็มีเนี่ย มะม่วงสามฤดูเห็นไหม โน่นมะม่วงออกดอกแล้วข้างใน เนี่ยมะนาวก็มีนะเนี่ยฮะ หรือว่า ไม้ประดับต่างๆเยอะแยะนะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ แวะมาได้นะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังมี ไม้อีกเยอะแยะเลย นี่ฮะ สวยๆทั้งนั้น เนี่ยไม้ประดับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นร้านของคุณหมอนะ เนี่ยมีไม้หลากหลายเลยนะมีบัวอยู่หน้าร้านนะเนี่ยชื่อ ในสวนของเรานะข้างในมีต้นกล้วยไม้เพียบเลยนะแต่ตอนนี้มันมืดแล้วนะ เนี่ย บัวสวยๆนะ ตรงด้านหลังเป็นไม้ด่างเห็นนะ ไม้ด่างสวยๆนะ นี่แหละ ตลาดไพโรจน์นะใครสนใจก็ ลองแวะมาดูนะ เนี่ยไม้หลากหลายมาก เนี่ยอยู่ ข้างวัดนี่เองนะฮะนะนี่ฮะ เห็นไหมเดี๋ยวไปดูร้านสุดท้ายนี่ เนี่ยร้านสุดท้ายก็มีไม้โอ้โห ไม้ประดับไม้มงคลเยอะแยะเลยนะ เห็นไหมฮะ อ้าวสำหรับวันนี้นะเล็กก็พาเดินชมตลาดต้นไม้ไพโรจน์นะใครสนใจก็แวะมาได้นะ กิโลห้านี่เอง